เขาบอกเขาก็ขับรถของเขาอยู่ดีๆ
ครับ
ปรากฏมันมี BMW สีดำคันหนึ่ง อยู่ดีๆ ก็พุ่งเข้าชนเขาถอยชนเขาไม่ฟังอะไรเขาเลย จนแฟนสาวเขาตกใจต้องโทรแจ้ง 191 เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ 4:20 ผมเนี่ยขับรถออกจากเส้นแยกอตก.มีรถ BM สีดำขับตามมา ผมกำลังจะไปทำบุญที่วัด แต่รถที่ตามมาเปิดไฟสูงใส่บนสะพาน ผมอ่ะหักหลบซ้ายให้แล้วนะ แต่รถ BM สีดำจี้ตูดมาแล้วก็บี้ไล่ผมมาเรื่อยๆ แฟนผมกลัวมากผวาเลยอ่ะ โทรหา 191 แจ้งเจ้าหน้าที่เขาก็ยังขับตามมา
อ๋อ
หลังจากนั้นพอเขาขับเขาตั้งใจละ คือเจ้าของแจ๊สสีขาวคุณวรภพจะขับไปโรงพักไปแจ้งความไม่ปลอดภัยแล้วก็มันเปลี่ยว
อืม
ปรากฏว่า BMW สีดำขับตามมาเรื่อยๆ จนถึงสะพาน BMW บี้เบียดจนถึงเลนซ้าย ผมถอยเพื่อจะหนี ตัวของ BM สีดำกลับรถขับพุ่งชนผมเต็มๆ หลังจากนั้นคนขับเนี่ยลงมาเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ลงมาคาบบุหรี่ มือหนึ่งล้วงกระเป๋า พี่แฟนผมอ่ะไม่รู้ว่ามันล้วงอะไร
อ๋อ
เกิดมันมีปืนทำไงอ่ะก็ร้องไห้ขวัญหนีดีฝ่อหมดหลังจากนั้นผมขับรถหนีมันขับตามแล้วมันชนตูดอีกรอบนึงเฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะทำไมต้องขนาดนี้
ครับ อืม
พอผมขับออกมาจากเส้น แยกของอตก เหมือนกับเขาเนี่ยขับตามมาซึ่งทีเนี้ยเขาก็ไม่ ไปไหนอ่ะเขาก็ตามมาเรื่อยๆจนผมมายูเทิร์นใต้สะพานจนผมเข้าซอย เขาก็ตามตอนที่ผมเข้าซอยนั่นแหละครับผมโทรหา191เพื่อที่จะแจ้งความว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ยครับในขณะที่กำลังวิ่งไปเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยก็ วิ่งประกบมาตลอดจนขึ้นสะพานครับทีเนี้ยเขาก็หักปิดข้างหน้าเลยก็ปิดเบียดเราจนเข้าซ้ายสุดนะครับบิดเรื่อยๆจนเหมือนกับภาพวิดีโอครับที่ผมถอยหลบเขาเพราะว่าเขาอะ ตั้งใจจะแบบเบียดชนผมแล้วเขาก็กลับลำเลยแล้วก็พุ่งมาชนเต็มเลยแล้วเขาก็ลงมาจากรถณนาทีนั้นคือผมก็ ต้อง ตั้งสติโดยการที่แบบ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับโดยที่ไม่อยู่เฉยๆเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าถ้าหากว่าเขามาฝั่งนั้นแล้วมาทุบกระจกแล้วทำอะไรแฟนผมผมก็ รู้สึกไม่โอเคเหมือนกันทีนี้ผมก็โอเครถมันยังขับได้ผมก็หักรถ เพื่อที่จะหนีเขาเขาก็รีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็ชนตูดผมอีกทีนึงเพื่อที่จะให้เหมือนกับรถผมเสียหลักอะครับ
แต่ที่น่าตกใจมากกว่านั้นเพราะทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้ไปพูดคุยกับรองผู้กำกับสอบสวนสภ.บางศรีเมืองนะฮะเบื้องต้นตำรวจบอกว่าไปคุยกับที่บ้านของคนก่อเหตุได้แล้วเขาให้ความร่วมมือนะ ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริง อ้างบอกว่าคนขับมีอาการป่วยทางจิตเวชแล้วก็เอาเอกสารป่วยจิตเวชมายื่นให้ด้วย และตำรวจพูดแบบนี้ผมฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันคุณผู้ชมครับตำรวจบอกว่าถ้ามีอาการป่วยทางจิตจริง ก็จะบรรเทาโทษได้และไม่ต้องรับโทษ
ผู้เสียหายผู้ก่อเหตุแล้วก็ทางครอบครัวก็ให้ความร่วมมือนะครับแล้วตรวจสอบพูดคุยแล้วก็รับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงแต่ว่า ทางญาติเนี่ยอ้างว่าเป็นมีอาการทางจิตนะครับ คือทางครอบครัวทางญาติเขาก็อ้างว่าเป็นผู้มีอาการทางจิตแล้วก็นำเอกสารหลักฐานการรักษามาให้ดูให้ตรวจสอบนะครับแต่ทางพนักงานสอบสวนเราก็ยังไม่ได้ ปักใจเชื่อนักนะครับก็เลยมีการขอตรวจสอบเรื่องการ แอลกอฮอล์นะครับแล้วตรวจสอบปัสสาวะด้วยซึ่ง ในเบื้องต้นก็ไม่พบในเรื่องของ ปริมาณแอลกอฮอล์นะครับส่วนอาการตรวจปัสสาวะนี้ก็ได้ส่งไปให้เก็บตัวอย่างปัสสาวะไปให้ทางโรงพยาบาลตรวจยืนยันสารเสพติดในร่างกายอีกครั้งหนึ่งในส่วนที่ทาง ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ญาติผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่า ได้มีอาการทางจิตนะครับแล้วก็พร้อมหลักฐานเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็ได้ทำหนังสือส่งตัว ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยไปยังโรงพยาบาล ที่เขารักษาอยู่คือโรงพยาบาลศรีธัญญาซึ่งทางแพทย์ก็ได้ รับตัวไว้เพื่อ วินิจฉัยหรือประเมินนะครับทางจิตนะครับต่อไปครับ